หรือปาฏิหาริย์ที่บอสตามหาอยู่ เออ ก็จริงๆ เชื่อว่าถ้าถ้าน้องแจน ตั้งใจทำจริงพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งเขาตั้งใจอยู่แล้วทุกรอบ แล้วก็แรง support ก็มากขึ้นทุกครั้ง อย่างวันนั้นก็คนดูสดเนี่ยสี่หมื่นกว่า พรุ่งนี้เป็นรอบแข่งขันใหญ่ก็อยากฝากทุกคนนะคะว่าให้ support เด็กคนนี้ เพราะว่าอย่างที่น้องบอกเมื่อสักครู่อะน้องมาด้วยความตั้งใจมากจริงๆ เราไม่เคยอยู่ในวงการนางงามเลย มาที่เนี่ยเป็นครั้งแรก บางครั้งที่ทำผิดพลาดไปบ้างก็ด้วยด้วยด้วยวัยเนาะอืม แต่ก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสน้องนะคะ บางทีเนี่ยเห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกแบบขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆเรายังเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย น้องเพิ่งอายุเท่านี้นะคะ อยากขอโอกาสทุกคนว่าณวันนี้น้องได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดแล้ว และเชื่อว่าเอ่อเด็กที่เก่งและฉลาดเหมือนน้องเนี่ยจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำแน่นอนค่ะ อยากฝากน้องกับทุกคนด้วยนะคะ
วันนั้นเราตกใจไหมครับที่
ตกใจมากค่ะ ตกใจมาก ตกใจมาก สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือรีบทักหาเขาแล้วก็รีบทักหาพี่เลี้ยงเลยว่าไปซื้อพวงมาลัยเลย เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคล้ายกันตอนที่ปีสองสามไง ที่เราโดนไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่ณวัฒน์ยกเคสน้องคือเคส
ปุ้มเลย
อ่า
ซึ่งก็ฟังแล้วก็น่าตกใจอยู่
ว่ามันไลฟ์
ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างเรา
เรา
ก็ เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่า ตอนที่น้องโดนอ่ะไม่ไม่ทันได้ดูตอนนั้นนะคะ เห็นคลิปย้อนหลัง พอเห็นคลิปย้อนหลังเนี่ยก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมบอสถึงปรี๊ด แล้วก็เข้าใจได้เหมือนกันว่า ลูกเราต้องต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามมีสติแล้วก็ทักหาเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะเราคงไม่สามารถมาแก้ตัวแทนได้ สิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือน้องต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นด้วยตัวของน้องเอง ซึ่งวันนี้น้องก็ออกมายืนตรงนี้ด้วยความแบบด้วยความรู้สึกที่เข้มแข็งขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ
เราคิดว่าจะเอาจะเอาชนะใจบอสได้ไหม
คือจริงๆมองว่า แรง support สำคัญมาก คือถ้าพรุ่งนี้แรง support ของน้องมันสร้างปาฏิหาริย์ให้น้องได้อะค่ะ หนูว่า บอสก็น่าจะใจอ่อนนิดนึงค่ะ
ก็คือเราอาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เรามองแบบนั้น
ใช่ค่ะ
พี่พิชชี่ค่ะหนูขออนุญาตถามถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องชุดของน้องได้มีการทะเลาะอยากให้พี่พิชชี่เคลียร์ตรงนี้สักนิดนึงว่าสรุปแล้วยังไงคะ
อืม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  ค่ะ คือจริงๆเรื่องของดราม่าชุดต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันเป็นปกติธรรมดามากของ พี ดี ที่ถือสองจังหวัดขึ้นไปนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่โดน พี ดี จังหวัดอื่นก็โดน แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าต้องยอมรับว่าเราถือสองจังหวัดที่ลูกเป็นตัวเต็งทั้งคู่ มันจะเกิดการเปรียบเทียบกันอยู่แล้ว บางทีเนี่ยชุดแบมเบาไปชุดแจนเบาไปอย่างเงี้ยก็จะเกิดการเปรียบเทียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีการคุยกันในบ้านตลอด คือลูกเราโอเค เราโอเค ทีมงานโอเค ดังนั้นก็คือ เราจบกันแล้วในบ้าน แต่คอมเมนต์ของโลกโซเชียลเนี่ยเราไม่สามารถไปห้ามได้จริงๆ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าณวันนี้ค่ะในมุมของการที่มันเป็น พี ดี อ่ะมันไม่มีหรอกที่เราอยากจะให้ใครคนใดคนหนึ่งเด่นกว่ากันนะคะเราเราส่งสองคนเราก็ต้องอยากให้เข้าทั้งสองคนค่ะ
หมอแจนอยากอยากพูดอะไรกับประเด็นนี้บ้างลูกที่แบบว่าคนก็ไปตีความกันว่าเหมือน
เรื่องชุดเรื่องอะไร
แม่พิชชี่รักลูกไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูอยากพูดจริงๆว่าแบบคือเวลามีปัญหาอะไรคือแม่จะคอยมาช่วยเหลือตลอดและส่วนใหญ่ปัญหามันอาจจะเกิดจากมุมมองของคนนอกซึ่งเราไม่สามารถห้ามได้แต่ว่าให้สบายใจไปเลยว่าส่วนไหนที่เป็นหน้าที่ที่แม่ทำคือแม่กับทีมทำให้หนูอย่างดีที่สุดแล้วค่ะแล้วหนูก็โอเคทุกครั้งคือหนูจะคุยกับแม่ตลอดว่าชุดนี้หนูชอบนะหนูชอบแบบลงความเห็นกันว่าหนูใส่ได้แต่ปรากฏว่าบางคนคืออย่างที่บอกเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบชุดแบบที่เราชอบได้ทั้งหมดแต่ส่วนตัวหนูหนูก็กับทีมคือทำเต็มที่แล้วค่ะ
หนูชอบ
แต่ในทีมเราก็ไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหา
ไม่ค่ะ
พี่พิชชี่ค่ะแต่มันเหมือนบางคนเขามองว่าเหมือนน้องทั้งสองคนมาจากพีดีเดียวกันแต่ดูเหมือนไม่ค่อยสนิทกัน
ค่ะ คือที่ว่ามันเป็นแบบนี้มากกว่าคือสองคนนะอยู่ด้วยกันมาแปดเดือนแล้วดังนั้นเนี่ยพอเข้ากองเขาก็แค่ต่างคนต่างมีเพื่อนแต่ถามว่าอยู่ด้วยกันมันปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่คนนอกเนี่ยพยายามแบบทำไมไม่อยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันเอาจริงๆพี่น้องที่มาจากบ้านเดียวกันเขายังไม่อยู่ด้วยกันเลยถูกไหมคะมันเป็นเรื่องปกติมากๆไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ตัวพี่เชเองก็คือยืนยันว่าคือดูแลน้องทั้งคู่เท่ากัน
ยืนยันค่ะ ใช่อันนี้ยังอ่ะพูดตรงนะอันนี้ยังเปิดเผยที่แรกเลยว่าเราพูดกับลูกสองคนเลยว่าถ้าวันนี้แจนกับแบมสามารถเข้า top ห้าได้ทั้งคู่หนูอยากไปประเทศอะไร ที่ลูกบอกแม่
อยากไปตุรกี
อ่าคนนี้ขอไปตุรกีอีกคนนึงขอไปเกาหลีซึ่งเราสัญญากับเขาไว้แล้วว่าถ้าเขาทำได้ทั้งคู่เราจะพาไปทั้งคู่ค่ะทั้งสองประเทศเลย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมไหม ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
สู้ตาย
เพราะไม่ใช่แค่เราจะได้เข้าทีมแต่เราได้ไปตุรกีด้วย
ใช่สาธุ
สาธุค่ะ
พี่พี่คิดว่าน้องจะทำได้ไหม
อ้าว
อยู่ที่ตัว
ต้องได้สิ
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตหนู
ใช่
หนูต้องไปบนที่ไหนไหมเนี่ย
พรุ่งนี้กลับสี่ทิศเลยนะลูก
เดี๋ยวหนูไปบนพระพิฆเนศ
หนูต้องไปบนที่ไหนก่อนไหมอ่ะ
งั้นขอพวกพี่ช่วยเล่นข่าวแต่เช้าเลยได้ไหมคะ จะได้มีปาฏิหาริย์เร็ว
ลงเลยนะคะเดี๋ยวนี้ลงเลย
เดี๋ยว
ๆลงคืนนี้เลยเนาะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็ไลฟ์สด ไปเยอะแล้วค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดไปเยอะแล้ว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เจอนะคะ
ที่เสือก่อนค่ะ
ตรง